สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพบกับรายการ Gamer Beta Review วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม 12 Heart Online ซึ่งผมจะพาเพื่อนผมไปอยู่นะครับ มาพบกับเขาเลย เขาอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ เจอแล้ว เฮ้ย มึงอะชื่ออะไร
อ๋อกูชื่อคิปเปอร์ครับ
อ๋อ แล้วมึงจะเวลตัวอะไรเนี่ย มึงก็
ประวานครับ
ไหนล่ะ
ก็เดี๋ยวสิครับ
เร็ว เฮ้ย
เอาดอปริน
ไป เราลงกันเลยดีกว่า เอ๊ะ คนนี้คุ้นๆนะครับ
ไหนครับ
เฮ้ย มึงอะชื่ออะไร
ตัวครับ ตัวอิคิโดะนะครับเป็นคู่แข่งหุ่นตัน
แล้วชาคุณทำจากอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
อย่ารู้เลยครับมันไม่ดีครับเด็กดูเยอะนะ
ตันอะไรอย่าพูดนะ เดี๋ยวกูโดนตำรวจจับ กูสร้างแล้ว ซึ่งด่านแรกก็จะเป็นด่านแครอท ฟาร์มแครอท
ฟาร์มหันษานะครับ ไปง่ายๆครับ
ซึ่งก็จะเป็นดันเวลแห่งหนึ่ง ที่จะ
โอเคครับกูมาแล้วครับ
ไปเวล1เวล1ถึงเวล10เวลกันนะครับ ซึ่งทำให้ตุ่นมันเวลพุ่งปี๊ด
ไม่ปี๊ดครับ
ถ้าสำหรับพวกไม่มีตุ่นหรือพวกเล่นปลาวานอย่างผมนะครับ มันจะเดินอืดมากครับกว่าจะตีได้แต่ละตัวโคตรลำบากนะครับ
อ้อ
ผมมีของขวัญให้คุณครับ
สุยมัน
แครอทจะกัดฉัน
สุยมัน
คุณจะเดิน moonwalk ได้
เอา กูเผลอไปคลิกเก็บบังเต้
น้องกูหาพ่อ
เฮ้ย
กูล็อกอะ
Come on come on
ซึ่งถ้าตีครบ12ตัวแล้วสามารถคุยได้เลยนะครับ แต่เราไม่คุยครับ เราล็อก
เราจะเวลยาวครับ
โอ้
เราล็อก เราจะเวล
เรามีอะไรดีกว่านั้นนะครับ
อ้าว ป้อมกูบัก อีห่า
มักต่อหน้าประชาชี
คุณทำป้อมเขียวหน่อยสิครับ
ผมบอกได้เลยว่าป้อมมัน
สร้างป้อมเวล1และสร้างป้อมเขียวสิครับมันล็อกดีครับ
ขอป้อมเวลน้อยนะครับผมชอบ ฉันหลงเสน่ห์ในป้อมเวลน้อย
เพราะความ
รับนี่ไปจูเด็กลอยฟ้า
โอ้ flying dick นะครับ
เอา
ใครอยากเป็นโรคช้าดักดานก็บอกผมนะครับผมจะทำให้ครับ
จงเวลยังสุขสันต์ โอ้โห
เจริญ โอ้ดูความยิ่งใหญ่ของกูมึงเป็นชาบูระบบ automatic เลยนะ ไปถอยมึงอ่ะไป
ขอโทษครับ
Automatic หันซ้ายขวาสะดวกยิ่งนัก
ชาบู
โอ้ไม่ได้นะครับเด็กดูเยอะเราไม่ควรทำอะไรมากกว่านี้
คุณเคยเห็นรามเกียรติ์ไหมครับ
แล้วถ้าเด็กไม่ดูล่ะ
เด็กไปดูครับเราจะติดเรท YouTube ไปด้วย
ดูปากผมครับ
ไม่ดีนะครับติดเรท
อ้าว
YouTube
กูสร้างผิดกูสร้างหุ่นใหม่
จะสร้างหุ่นใหม่ทำไมครับเสกป้อมเขียวเลยครับ
กูล็อก เฮ้ยมี MP ไหม เฮ้ยเวลอัพนะมึงอะ
อ่ะผ่าโพ
เอากูล็อกอะ
ล็อกแม่ง ตอกเล็บ
ปล่อยกูไม่สัตว์
อย่างนี้ต้องตอกเล็บ
ตอกเล็บเตี่ยคุณสิครับ
นี่ครับเป็นหน้าตาของบอสที่น่ารัก
โอ้แครอทเกย์
เมื่อค่าถึง
ยาลาเนกะ
48เอ้ย98
อย่า
ก็จะพบ
ยาลาเนกะ
อย่าละไนกะ
ซึ่ง
ยาลาเนกะยาลา
ต้องไม่ได้นะ เด็กดูเยอะ
ไอ้พวกเกย์
เดี๋ยวติดเลย
ซึ่งถ้าเราฆ่าครบ
กูไม่ใช่เกย์กูชอบ
99ตัวเราก็จะโดนไอ้ชาวนาบ้าด่านะครับไอ้โกตันมึงแพร่มอะไรมึงเนี่ย
โอครับ mission complete นะครับ
เฮ้ย ใครเก็บแครอทม่วงกูตบ
ครับอันนี้
เฮ้ยแครอทม่วงกู
โชคดีจะ drop รีนิวหน่อยนะจ๊ะ
แครอทม่วงกูใครเก็บ
กูล็อก
ซึ่งก็ขอจบรายการการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
ไปเลยครับบ๊ายบาย
ชมต่อคลิปหน้านะบุยบุย